ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับครับมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดองุ่นให้มีหมากหลายอยู่ตลอดเวลานะครับออกลูกตลอดเวลา เหมาะสำหรับการเอาไปโชว์นะครับพี่น้องหลายๆคนก็คือสิอยากโชว์คือบ่าวศักดิ์ศรีเนาะครับเห็นแล้วประทับใจหลายอ่อนซ่อนน้องเพิ่นหลายมื้อนี้นะครับเฮามาที่ไร่เจริญทรัพย์วังน้ำเขียวนะครับพี่น้องครับมาขอสูตรเด็ดไปให้พ่อแม่พี่น้องว่าเฮ็ดจังไดมันจึงออกแนวนี้นะครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นเฮามาพ้อเอื้อยเจ้าของฟาร์มเพิ่นก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแนะนำตัวอีกรอบนะครับผม
ปุ้ยจ้าปุ้ยจ้าไร่องุ่นเจริญทรัพย์วังน้ำเขียวนะคะ
ครับผมผมผมอยากได้แนวนี้ครับพี่ปุ้ยเฮ็ดจังได
อ๋อ
วิธีการปลูกนะครับ
<laughs> ค่ะ
จังไดจังได
ตรงนี้เราทำโรงเรือนเนาะ การทำโรงเรือนนะคะ แล้วเราถ้าสมมุติเราแนะนำให้คนปลูกเนาะ เราอยากจะปลูกหลายๆสายพันธุ์เราก็เอาไล่ระดับว่าสายพันธุ์นี้สุกที่ร้อยสิบหรือร้อยยี่สิบวัน
ครับ
เราปลูกรวมกันได้นะ เราปลูกรวมๆกันได้
ครับ
ถ้าจะทำเป็นคาเฟ่นะคะ
ครับ
ค่ะ แล้ว
คาเฟ่
ค่ะ <laughs> ดินที่เราบอกแล้วคือเราก็ปลูกตื้นๆนะคะเราใช้วิธีการปรับปรุงดินเนาะ ถ้าใครทำดินได้ตั้งแต่ทีแรกก็จะงามมากเลย ใช้ขี้วัวกลบลงไปที่พื้นเลยค่ะ
โอ้
กลบไปเลยเราไถกลบอะค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่ตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยลักษณะตรงเนี้ยเราคือเราเราขุดบ่อค่ะ ขุดทางน้ำเนาะ แล้วก็มาถม ถมเสร็จเราก็ปลูกเลย
ครับพี่ปุ้ยครับ
ทำโรงเรือนค่ะ แล้วปลูกตรงแถวกลางก็ได้ค่ะ หรือจะแอบเสาก็ได้เนาะ แนะนำให้แอบเสาก็ได้ค่ะ จะได้ไม่เกะกะเนาะจ้ะ
อืมบ่ต้องใส่ตรงกลางหรือแอบเสา
แอบเสาไว้ แอบเสาไว้ แอบเสาไว้เพื่อไม่ให้มันเกะกะค่ะ
ครับ
เดินได้สะดวกเนาะ
ครับตรงนี้มันจักโรงเรือนร่วมกันครับพี่
ค่ะ สองโรงเรือนค่ะโรงเรือนละห้าสิบเมตรอันนี้
สองโรงเรือน ครับ
อันนี้รวมกันนะคือม้วนพยางอ่ะหนึ่งหนึ่งม้วนนะคะร้อยเมตรค่ะ พอดี
ครับ
ค่ะ สองโรงเรือนติดกันนะคะ
อ๋อ เป็นพยางค์ขนาดเท่าไหร่ครับพี่ปุ้ยครับ
ครับ เขาเรียกร้อยห้าสิบไมครอน
ร้อยห้าสิบไมครอน
ใช่ค่ะ ม้วนละหมื่นกว่าบาทค่ะนิดๆม้วนละหมื่นประมาณหมื่นหมื่นสี่ร้อยประมาณนี้
อืม ครับ ตัวนี้สองโรงนี้ม้วนหนึ่งพอดี
ค่ะ ใช้แป๊บนิ้วค่ะ ใช้แป๊บเหล็กหนึ่งนิ้วค่ะ
อ๋อ นี่ครับ
ใช้กำมะไนเลยนะคะ เพราะว่าองุ่นโคตรคงทนค่ะ
กำมันไหน ผมอยู่ได้หลายปีป่ะครับพี่
ค่ะ ดูได้หลายปี
ครับ และที่เห็นมันออกอยู่ตลอดเรื่อยๆเฮาโชว์แนวนี้ครับ มันมีสูตรปุ๋ยสูตรหยังที่เฮาใส่บ่ครับพี่ปุ๋ยครับ
ถ้าเราจะเลี้ยงเขาตอนระยะตอนนี้นะคะกำลังเข้าสีเราก็ยังใช้สิบสามอยู่เนาะ
สิบสาม
สิบสามนี่มันครอบคลุมจักรวาลเลย
สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนี่บ่ครับ
ใช่ค่ะ ให้หวานก็ได้ค่ะ ให้กิ่งเข้าสีก็ได้ค่ะ กิ่งให้เข้าสีเป็นสีน้ำตาลค่ะ
อ๋อ
ให้เป็นกิ่งตันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเวลาเราจะแต่งอ่ะ เราก็จะใช้ปุ๋ยเกล็ดสะสมทางใบอีกเนาะใช้ตัวกลางสูงแล้วก็ใช้สาหร่ายบำรุงตาเขาอะค่ะบำรุงตาเนาะองุ่นมันจะมีตาของมันนะคะองุ่นจะมีตาของมัน แล้วถ้าเราทำใบแข็งแรง
ครับ
ตาสวย แต่งรอบหน้าเราก็ออกอีกค่ะ
ครับ ตัวนี้จักเดือนแต่งเทื่อครับพี่ปุ้ยครับ ทั้งที่เห็น
อันนี้เราตัดลูกเสร็จแล้วแล้วเราก็เราเป็นคนนับเนาะสี่เดือนเขาจะออกสุกหวานเนาะเราก็นับเลยค่ะว่าอีกสี่เดือนเราจะได้อย่างสมมติว่าจะปลูกขายช่วงเทศกาลเราก็นับเลยว่ามันจะเข้าสี่เดือนเนี่ยมันจะเข้าเทศกาลไหน
ครับ ครับ อ๋อ
แล้วค่อยมาย้อนตัดแต่งกิ่ง
ครับ เน้นว่าให้เขาไปสู่ช่วงเทศกาลที่คนซื้อได้หลายเล่ย
ใช ใช่ใช่ใช่
โอ้
ถ้าช่วงไหนฝนตกชุก แม่ค้าเดินทางลำบาก คนที่จะเที่ยวก็ลำบาก เราก็จะเว้นเว้นช่วงตรงนั้นหน่อยนึง
ครับก็ให้น้อยลง
ให้ให้มันเป็นลูกเขียวไปอย่าเพิ่งสุก
โอ
ให้ไปสุกตอนช่วงที่มันหนาวหนาวหรือเทศกาล
้ ที่คนออกเที่ยว
ใช่ แล้วทีนี้จะขายดีเห็นไหมคะว่าทำไมองุ่นเราไม่ตัน
โอ้โห ครับผม
มีเท่าไหร่ก็ไม่พอค่ะ อย่างพวกสายพันธุ์ เอส สี่สิบแปด ถามตอนนี้ว่ามีสวนใหญ่ๆกี่สวนไหม ลองไปเช็คดูทีว่ามีคนปลูกเยอะจริงไหม ปลูกกี่ไร่
ครับ
แล้วคนประเทศไทย เยอะแยะค่ะ
เนาะครับเนาะ
ให้มีของก่อนค่ะ อย่าบอกว่าตลาดตันค่ะ ให้มีของก่อน
อืมให้มีของก่อน
ใช่ค่ะแม่ค้านะเขาวิ่งหาเองค่ะ
ครับ แม่นแม่นอยู่ครับพี่ปุ้ยครับ
จริงจริงมีเท่าไหร่ก็ไม่พอค่ะ ช่วงนี้จะเข้าพรรษาแล้วเนี่ยไม่มีไม่มีของขายนะ
อืม
ไม่มีของขายนะ
ครับมีหน่อยเนาะ
องุ่นจะทยอยค่อยๆสุก เรามันจะไม่ได้บีบองุ่นแบบว่าพรึบตัดให้หมดทั้งสวนพร้อมกันเนาะ
ครับ
เราปล่อยให้เขาสุกตามธรรมชาติเราก็ค่อยๆตัดไป ไม่มีตันค่ะ
ครับ
ไม่มีตัน
ถ้าคนมาเที่ยวนะครับผู้ที่อยากมาเที่ยววังน้ำเขียวนี่สิพ้อแนวนี้เรื่อยๆอยู่บ่อยู่ในสวนของพี่ปุ้ยนี่เขามานี่
ใช่ค่ะ เรามีหลายล็อกหลายโรงเรือนเราขยายเพิ่มแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ เราขยายเพิ่มอยู่ข้างในค่ะ มี เอส สี่สิบแปด นิ้วมือแม่มด แล้วก็มีแบลโอปอ แล้วก็จะเป็นรวมสายพันธุ์เนาะ เพราะเราเพราะเราจะทำสายพันธุ์ขายเนาะ
ครับ
เราต้องรวมรวมสายพันธุ์เพื่อจะเราจะได้รู้ว่า เออสายพันธุ์นี้มันปลูกยังไง ลักษณะมันเป็นยังไง อร่อยแบบไหน
โอ
ค่ะ
้ ครับ
<laughs> บางบางสายพันธุ์แต่ว่าองุ่นมีดแรกนะ บอกเลยนะ ถ้าเรารักษากิ่ง กิ่งลำต้นแข็งแรงอวบนะ ออกทุกคนค่ะ ออกทุกเจ้าเลยนะมีดแรก
ครับ
แต่ตอนนี้มีดสองของเราก็ดกนะคะ
อ๋อ
ดกกว่ามีดแรกอีกค่ะ
ดกขึ้นเรื่อยๆเนาะครับพี่ปุ้ยเนาะ
ใช่ค่ะ มีดแรกของเราเราสะสมในระยะตอนที่เราปลูกได้เจ็ดเดือน
ครับ
เจ็ดเดือนเราเริ่มสะสมในระยะเจ็ดเดือน แล้วเราก็ตัดแต่งกิ่งเนาะ ออกดกมากเลย แล้วรอบนี้เราก็ตัดเสร็จปุ๊บเราก็สะสมต่อเนื่องเลยออกอีกค่ะดกค่ะ
ครับ กับสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนี่บ่ครับครอบจักรวาลเลย
ใช่ค่ะ ใช่ ตอนที่เราจะเปลี่ยนปุ๋ยสะสมก็คือสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด
โอ้
ทำไมไม่ใช้แปดยี่สิบสี่ถ้าแปดยี่สิบสี่ต้องรู้วันแต่งแล้วถึงใส่ได้นะ อ่า
อ๋อ ถ้าบ่ฮู้คือใส่บ่ได้เลย
ไม่เกิน <laughs> ใช่ค่ะ มันเปิดทางน้ำเขาไวนะคะเปิดทางน้ำไวแล้วไม่ออก
ครับ โอ้
เราทำกิ่งสิบสามเนี่ยให้มันตัน
ครับ
ตัน แต่เราอะไปฉีกปุ๋ยเกล็ดกระสะสมให้ตาเขาอวบแข็งแรง
ครับ
เออต้องดูลักษณะใบด้วยเนาะ
โอ
ลักษณะใบด้วย
้
ถ้าใบเนี่ยใบออกลักษณะสี อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยใบสีออกแดงๆอย่างเงี้ยแดงๆอย่างเงี้ยดีค่ะ
ครับ
ใบแก่แข็งแรงดีค่ะเนี่ยค่ะ
อ๋อพร้อมพร้อมที่เอาดอกเอาลูกบ่ครับ
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้เราไม่ได้ฉีดยาแล้วนะ เราไม่มีสารเคมีแล้วนะ
ครับ ตรงนี้ก็คือเข้ามา
ตัดได้ชิมได้ค่ะ
ได้เข้ามาดูได้เข้ามานั่งได้ชิมได้
ค่ะ
ครับบ่มีสารเคมีร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยวางนี่
ใช่ค่ะ เราใช้คุมตะข่ายด้านข้างค่ะ ข้างหน้าร้านเราก็จะมีขายอยู่ตลอดนะคะ
อ๋อ ครับพี่ปุ้ยครับ
ตอนนี้ขายอยู่หนึ่งโลละหนึ่งร้อยบาทนะคะแบลปอค่ะ
โอ้ ราคาพอฟังได้ครับพี่น้องครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะคะ
เข้ามาชิม
แบบสายพันธุ์นู้นสายพันธุ์นี้ออกเราก็จะตัดขายทยอยขายเรื่อยๆค่ะ
ครับพี่ปุ้ยครับมี เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่ากันนกจังไดมันมีนกกินอยู่สมบ่ครับไอ้บักองุ่น
โอ้โหของชอบค่ะของชอบค่ะแล้วนกทุกวันนี้เรียนสูงนะคะถ้าเราปิดตะข่ายด้านข้างเราปิดไม่มิดเขาเดินเข้าได้ค่ะ
นก ครับ อ้าว
เขาแอบเดินหยอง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 เลยค่ะ
แม่นบ่ครับ
จ้าเขารู้ค่ะเขาปรับตัวเป็นนะคะ
อ๋อเฮา
อ๋อเขามาแล้วเขาเขาไม่เห็นคนนี่เขาลงปุ๊บเขาเดินเข้าเลยค่ะ
อ๋อเฮาจะต้องปิดให้มิดบ่ครับ
ใช่เราก็เลยต้องปิดตะข่ายตัวนี้คุมด้านข้างเลยค่ะถึงพื้นเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ไม่มันเก็บง่ายนะคะตะข่ายพวกนี้เก็บง่ายแล้วทนค่ะ
เขาสั่งได้จากไสครับตะข่ายนี่ครับ
บริษัทชินหยางนะคะเดี๋ยวแจกเบอร์นะคะเดี๋ยวแจกเบอร์ค่ะโทรมาถามได้ค่ะแจกเบอร์ค่ะรูตะข่ายค่ะจี้รูตะข่ายนิดนึงค่ะเขาว่าให้จี้รูตะข่ายด้านข้าง
ครับ อ๋อ
เห็นไหมคะ
ครับ
มันมันคือแมงกินูนก็มุดยากแล้วหัวมันจะโผล่เข้ามายากมากเลยแล้วผีซุงผีเสื้อนี่
เนาะ น้อยๆเนาะครับตัวนี้เนาะ
โอ้มันน้อยมันน้อยมันเป็นตะข่ายดำแล้วมันเหนียวมันแข็งแรงค่ะ
ครับ เหนียวแต่ว่าโปร่ง
โปร่ง
คนมาอยู่ในนี่บ่ฮ้อน
ไม่ร้อนค่ะไม่ร้อนค่ะลมผ่านง่ายค่ะ
อ๋อถือว่าเป็น
เราไม่ต้องถึงขั้นขั้นมุ้งแล้วค่ะ ม้วนละสองพันหนึ่งนะม้วนหนึ่งอ่ะ
มุ้งฮ้อนเนาะครับเนาะ แค่แค่สองพันหนึ่ง
สามคูณร้อยค่ะสองพันหนึ่ง
โอ้กับกับกับบ่แพงเนาะพี่เนาะ
ใช่ลงทุนแล้วมันอยู่ระยะยาว
อยู่ระยะยาวอีกแล้วก็ไม่ร้อนคนจะเข้ามาในนี้ไม่ร้อน
ใช่ค่ะ ใช่บางคนก็ไปช้อนปลาซิวเฉยเลย
<laughs> ซ่อนได้เนาะครับพี่เนาะ
ช้อนได้จริงช้อนได้จริงลากอ่ะลากปลาซิวอ่ะ
นี่ครับพี่น้องครับเข้าเขามา
อันนี้เราตัดไปเยอะแล้วนะเราให้ลูกค้าตัดด้วยนะคะ
ครับ
ถ้าไม่อยากตัดกินกินเฉยๆก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อืม
ให้ชิมเลยให้ชิม ชิมก่อนตัดเนาะจ้ะ
ครับ โอ้นี่ของแท้แห้งดีครับชิมก่อนตัดด้วย
ใช่ค่ะถ้าองุ่นถ้าองุ่นมันคือว่าถ้ามันดกมากอ่ะมันก็จะมันก็จะเปลี่ยนนะความจริงมันคือ Black Opal นะคะตอนนี้มันไม่ black แล้วเนาะมันเป็นออกแดงๆแล้ว
ครับ
เริ่มสีนิ่งๆแล้ว คือออกแดงๆก็หวานแล้วแบบเนี้ย
อืม
ก็คือว่าไม่ดำถ้าดกมากจะเป็นลักษณะนี้
ครับ อ๋อปกติเพิ่นสิออกดำสบ่ครับพันธุ์
ใช่ค่ะ ดำ
อ๋อ
ดกมันจะเป็นลักษณะนี้ถ้าองุ่นดกมันจะออกแดงๆค่ะ
อืม ดกดีๆเลยครับพี่น้องครับบางที
อืม ไม่ต้องให้ดกมากขนาดนี้ก็ได้เดี๋ยวไปดูข้างในนะคะดกพอสมควรก็พอค่ะ
ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ จ้า